นี่คือช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ที่ทุกสายตาจับจ้อง ญี่ปุ่นกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ด้วยว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก แต่เรื่องราวยังซ่อนความซับซ้อนมากมายที่อาจทำให้คุณตกใจและอยากรู้ต่อไปอีกมากมายมาดูกันว่าซานาเอะ ทาคาอิจิ ผู้หญิงวัย หกสิบสี่ ปีคนนี้จะนำพาญี่ปุ่นไปในทิศทางไหน และทำไมการเลือกเธอจึงกลายเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างรุนแรง เอ เอฟ พี ได้รายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าพรรคเสรีประชาธิปไตย แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นได้ตัดสินใจเลือกผู้นำคนใหม่แล้ว และผู้นำคนนั้นคือซานาเอะ ทาคาอิจิ ที่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้เข้าใจง่ายๆพรรค แอล ดี พี คือพรรคอนุรักษ์นิยมที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนาน และการเลือกผู้นำใหม่นี้เกิดขึ้นหลังจากชิเงรุ อิชิบะอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศลาออกทำให้ต้องมีการเลือกตั้งภายในพรรคเพื่อหาผู้นำคนใหม่ ทาคาอิจิวัย หกสิบสี่ ปี ซึ่งชื่นชอบมาร์กาเร็ต แทชเชอร์อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของอังกฤษเป็นอย่างมาก ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำฝ่ายอนุรักษ์นิยมคนใหม่จากการเลือกตั้งภายในครั้งนี้ เธอเองก็ยอมรับว่ามีงานหนักมหาศาลรออยู่ข้างหน้า เพื่อฟื้นฟูพรรค แอล ดี พี ที่กำลังเผชิญกับปัญหามากมาย แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจทาคาอิจิไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดา เธอเคยเป็นมือกลองในวงดนตรีเฮฟวีเมทัลตอนเรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งอาจทำให้หลายคนประหลาดใจว่าผู้หญิงที่มีชีวิตชีวาแบบนี้จะนำพาประเทศได้อย่างไร แต่เธอกำลังจะได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาในปลายเดือนนี้เพื่อขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าของญี่ปุ่นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พรรค แอล ดี พี ได้ปกครองญี่ปุ่นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แต่ในช่วงหลังๆมันสูญเสียความนิยมอย่างรวดเร็วขณะที่พรรคเล็กๆอย่างพรรคซันเซอิโตที่มีแนวคิดต่อต้านผู้อพยพกลับเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วพรรคซันเซอิโตนี้มักเรียกผู้อพยพว่าเป็นการรุกรานเงียบๆและตำหนิว่าพวกเขาทำให้ปัญหาต่างๆในประเทศแย่ลง ซึ่งนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม มันสะท้อนถึงกระแสประชานิยมที่กำลังพัดผ่านทั่วโลก แต่สำหรับญี่ปุ่นที่ประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การเปิดรับผู้อพยพอาจเป็นทางออกที่จำเป็นเพื่อแก้ปัญหาแรงงานที่ขาดแคลน ทาคาอิจิกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ซับซ้อนหลายด้านรวมถึงปัญหาประชากรสูงอายุที่ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้านเศรษฐกิจที่ซบเซาและความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับผู้อพยพเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพประเทศที่มีประชากรแก่ชรามากขึ้นเรื่อยๆแต่จำนวนคนวัยทำงานลดลงนี่คือสาเหตุที่ญี่ปุ่นต้องพึ่งพาแรงงานต่างชาติแต่การเปิดรับคนเหล่านี้ก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคมเช่นเดียวกับที่เกิดในหลายประเทศอื่นๆพวกเราได้ร่วมกันสร้างยุคใหม่ให้กับพรรค แอล ดี พี ทาคาอิจิกล่าวหลังจากชนะการเลือกตั้งรอบสองเหนือชินจิโร่โคอิซูมิผู้มีภาพลักษณ์ดีและมีแนวคิดก้าวหน้าทางสังคมเราทุกคนต้องร่วมมือกันทุกยุคทุกสมัยและทำงานเป็นหนึ่งเดียวเพื่อสร้างพรรคขึ้นมาใหม่ซึ่งทุกคนจะต้องทำงานอย่างหนักเธอพูดท่ามกลางเสียงปรบมือที่สำนักงานใหญ่ของพรรคโคอิซูมิวัย สี่สิบสี่ ปีผู้พ่ายแพ้ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดของญี่ปุ่นในยุคสมัยนี้และเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับพรรค แอล ดี พี แต่ที่นี่คือจุด ที่มันเริ่มน่าสนใจการเลือกทาคาอิจิแทนโคอิซูมิอาจหมายถึงการยึดมั่นในแนวทางอนุรักษ์นิยมมากขึ้นซึ่งอาจทำให้บางคนผิดหวัง หนึ่งในภารกิจแรกอย่างเป็นทางการของทาคาอิจิในฐานะนายกรัฐมนตรีคือการต้อนรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาที่มีรายงานว่าจะเยือนญี่ปุ่นในปลายเดือนตุลาคมเธอได้กล่าวเมื่อวันเสาร์ว่าขาดแผนที่จะยกเลิกข้อตกลงการค้าล่าสุดระหว่างโตเกียวกับวอชิงตันแม้ว่าจะยังมีข้อขัดแย้งบางประการที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขทาคาอิจิเป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์การเสริมกำลังทางทหารของจีนอย่างหนักและเธอไปเยือนศาลเจ้ายาสุกุนิเป็นประจำซึ่งเป็นสถานที่ที่หลายคนมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้าน หานอกการแต่งตั้งเธออาจทำให้รัฐบาลจีนและเกาหลีใต้รู้สึกไม่พอใจอย่างแน่นอน กระทรวงต่างประเทศจีนได้ตอบโต้ชัยชนะของเธอโดยกล่าวในแถลงการณ์ว่าหวังว่าญี่ปุ่นจะยึดมั่นพันธกรณีทางการเมืองในประเด็นสำคัญสำคัญเช่นประวัติศาสตร์และไต้หวันรวมทั้งดำเนินนโยบายเชิงบวกและมีเหตุผลต่อจีนซึ่งนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างจีนมองว่าทาคาอิจิเป็นภัยคุกคามแต่เธออาจเห็นว่าการยืนหยัดของเธอเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของญี่ปุ่นคุณคิดว่าการเยือนศาลเจ้ายาสุกุนิเป็นการแสดงความเคารพต่อประวัติศาสตร์หรือเป็นการยั่วยุประเทศเพื่อนบ้าน นี่คือประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามเป้าหมายหลักของทาคาอิจิคือการฟื้นฟูฐานะของพรรค แอล ดี พี ที่สูญเสียเสียงข้างมากในทั้งสองสภาเมื่อปีที่แล้วหลังจากพรรคร่วมรัฐบาลที่นำโดยอิชิบะประสบความล้มเหลวส่วนหนึ่งมาจากความโกรธของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต่อภาวะเงินเฟ้อและเรื่องอื้อฉาวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของพรรคเองพรรคเล็กอย่างซันเซติโตะกำลังมาแรงด้วยนโยบายที่สะท้อนกระแส ประชานิยมทั่วโลกทาคาอิจิได้กล่าวถึงประเด็นผู้อพยพระหว่างการหาเสียงว่าญี่ปุ่นควรพิจารณานโยบายที่เปิดรับผู้ที่มีวัฒนธรรมและภูมิหลังแตกต่างอย่างสิ้นเชิงปัจจุบันประชากรที น่าเกิดในต่างประเทศมีเพียงร้อยละสามเท่านั้นและด้วยปัญหาประชากรสูงอายุญี่ปุ่นจึงต้องการแรงงานต่างชาติอย่างเร่งด่วน โทโมยุกิ มิชินะวัยสามสิบเก้าปีพนักงานบริษัทอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งกล่าวว่าเนื่องจากจำนวนประชากรญี่ปุ่นลดลงเราจึงจำเป็นต้องยอมรับชาวต่างชาติแต่ฉันหวังว่านักการเมืองจะพิจารณาถึงวิธีการยอมรับคนเหล่านั้นอย่างรอบคอบซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นความคิดเห็นของประชาชนทั่วไปหลายคนเห็นด้วยกับการเปิดรับผู้อพยพเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ก็กังวลเรื่องวัฒนธรรมและความปลอดภัย ในด้านเศรษฐกิจทาคาอิจิสนับสนุนการผ่อนคลายทางการเงินอย่างเข้มข้นและการใช้จ่ายงบประมาณจำนวนมากซึ่งคล้ายกับแนวทางของอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะผู้เป็นที่ปรึกษาของเธอแต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจแม้เธอจะเป็นผู้หญิงที่ขึ้นมาสู่ตำแหน่งสูงสุดแต่หลายคนอาจผิดหวังเพราะเธอไม่สนใจสิทธิสตรีหรือนโยบายความเท่าเทียมทางเพศยูกิซึจิศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองและเพศสภาพของมหาวิทยาลัยโตไกกล่าวกับ เอ เอฟ พี ว่าทาคาอิจิไม่สนใจสิทธิสตรีหรือนโยบายความเท่าเทียมทางเพศเธอคัดค้านการแก้ไขกฎหมายในศตวรรษที่สิบเก้าที่บังคับให้คู่สมรสต้องมีนามสกุลเดียวกันและยังต่อต้านการแต่งงานของคนเพศเดียวกันซึ่งทำให้หลายคนเชื่อว่าแนวทางอนุรักษ์นิยมของเธอจะทำให้การเลือกปฏิบัติในประเทศยังคงมีอยู่ต่อไป และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การที่ญี่ปุ่นมีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกอาจไม่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเพศสภาพที่แท้จริง แต่กลับยึดมั่นในระบบเดิมๆคุณเห็นด้วย หรือไม่ว่าการแต่งตั้งนี้เป็นก้าวหน้า หรือมันเป็นเพียงการรักษาสถานะเดิม และถ้าเธอไม่สนับสนุนสิทธิ แอล จี บี ที คิว หรือความเท่าเทียมทางเพศ มันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของญี่ปุ่นในสายตานานาชาติอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ คุณเห็นด้วยกับนโยบายของทาคาอิจิหรือไม่ มันจะนำมาซึ่งความหวังใหม่หรือความผิดหวัง มาถกเถียงกันเถอะ